อุโบสถวัดวังคำนะครับ อุโบสถหลังใหญ่ในวัด สภาพภายในวัดนะครับ ช่วงนี้คงหยุดปรับปรุงนะครับ ฝนตกด้วย ก็เลยไม่มีคน อาจจะงดการเข้าเยี่ยมชมวัดนะครับ อันนี้อ่านว่าหอแจกไทยวังคำนะครับ หอแจกไทยวังคำ ฝนตกพรำๆ นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ว่านกอะไรเนาะในตำนานน้ำขังครับ โอเค อันนี้เฮือนไทยย้อครับ น้ำครับ น้ำ พระธาตุเจ้ากูครับ ก็คือเป็นวัด ทำบุญไหว้พระขอพร เที่ยวชมสักการะถ่ายรูปได้นะครับ นะครับ บรรยากาศเฮือนไทยย้อโบราณ แบบนี้ทำแบบนี้สร้างอย่างนี้ อยู่อย่างนี้ หอท้าวบานครับ เฮือนย้อครับ อ่านว่าเยอะ ย้อ เฮือนเยอะนะครับ นะครับ โบสถ์หลังเล็กที่เข้ามาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ฝนตกก็มาครับ ใจศรัทธาครับ ใจถึง ใจสั่งมาครับ โอ้ นี่ไง เขาลงสีแบบเก่า เกวียนแบบเก่า กระเชอครับ กระเชอใส่ข้าวรุ่นเก่าโบราณครับ ทางเข้าครับ นี่ครับ โอเคนะครับ แบบนี้ครับ คนนั่งรอขี้เกียจเดินครับ โอเคครับ จบแค่นี้ครับ กลับก่อนนะครับ โชคดีมีชัยมีสุขความเจริญทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ